ก็นะครับถ้าเกิดว่าคลิปนี้มียอดไลค์เกิน 2,000 นะครับผมขออนุญาตแจกเป็นตัว Amazfit GTR 2e ตัวนี้ให้กับ Subscriber ของผมเลยนะครับผมอ่ะคราวนี้นะครับหลายๆคนคงสงสัยนะครับว่าตัวที่แล้วเนี่ยก็เป็น GTR 2 เหมือนกันนะครับผมตัวนี้ก็เป็น 2e อะไรเงี้ยมันแตกต่างอะไรกันยังไงบ้างนะครับผมทาง Amazfit เนี่ยค่อนข้างจะออก SmartWatch มาถี่มากๆเลยนะครับผมแล้วไม่แค่นั้นด้วยนะครับสเปคมันยังใกล้เคียงกันนะครับผมราคาก็ยังใกล้เคียงกันอีกอะไรประมาณนี้นะครับอย่างไรก็ดีนะครับผมถ้าเกิดทุกท่านอยากได้ตัว GTR 2 นะครับผมซึ่งเป็นตัวรุ่นพี่ของตัวนี้เนี่ยทำอะไรได้มากกว่านะครับผมก็ทุกท่านสามารถเข้าไปร่วมกิจกรรมได้นะครับผมในคลิปที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างนะครับผมจะทิ้งคลิปไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับผมเป็นลิงก์กดเข้าไปนะครับผมจะเป็นคลิปที่ผมรีวิวตัว GTR 2 คู่กับตัว Neo นะครับผมไอตัว Neo ตัวนี้ก็จะเป็นสไตล์เลโทรนะครับผมตัวเล็กๆนะครับใช้งานง่ายครับผมแต่ถ้าเกิดว่าท่านอยากได้ตัว GTR 2e ตัวนี้นะครับผมสิ่งที่ทุกท่านต้องทำก็แค่กดไลค์คลิปนี้ไว้นะครับผมและกด subscribe ผมไว้นะครับรวมถึงบอกผมด้านล่างด้วยนะครับผมใน section comment นะครับว่าทุกท่านเนี่ยถ้าเกิดได้ไปแล้วนะครับผมจะใช้งานอะไรยังไงบ้างนะครับผมทุกท่านจะเม้นยังไงก็ได้นะครับผมแล้วแต่ทุกท่านเลยนะครับผมจะใช้งานแบบว่าวัดความเครียดตอนอยู่กับเมียอะไรอย่างเงี้ยพิมพ์มาได้ทุกอย่างเลยนะครับผม accept ทุกอย่างอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมแค่ทุกท่านกดไลค์คลิปนี้นะครับผมและกด subscribe ผมไว้นะครับผมรวมถึงบอกคอมเมนต์ผมด้านล่างอย่างที่ผมว่าไปเนี่ยทุกท่านก็มีโอกาสได้ของรางวัลอันนี้ทันทีเลยนะครับผมหลายๆครั้งเนี่ยผมเห็นอยู่แล้วนะครับว่ามีคนดูเยอะแยะนะครับผมแต่ไม่ค่อยจะกดไลค์กันเลยนะครับผมกลายเป็นว่ายอดไลค์มันไม่ถึงเนี่ยผมก็ไม่ได้แจกสักทีนะครับผมผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยมีส่วนร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็หลายๆครั้งที่ผมเคยแจกไปนะครับผมแล้วถ้าเกิดว่ายอดไลค์มาถึง 2,000 เมื่อไหร่นะครับผมก็จะมาไล่นั่งสู่คอมเมนต์ดูนะครับผมถ้าเกิดว่ามาลงไปที่คอมเมนต์ไหนเนี่ยผมก็จะติดต่อท่านไปโดยตรงเลยนะครับผมผ่านทาง section คอมเมนต์อย่างที่ผมว่าไปนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะส่งตัว GTR 2e ตัวนี้ไปหน้าบ้านท่านเลยนะครับผมหลายๆคนจะได้ไปใช้งานกันนะครับคราวนี้หลายๆคนก็คงมีคำถามเหมือนผมนะครับว่าทาง Amazfit เนี่ยเขาทำ GTR 2 ออกมาแล้วนะครับผมแล้วก็ทำไมเขาถึงต้องทำ GTR 2e อย่างนี้ออกมาด้วยนะครับผมมันแตกต่างอะไรกันยังไงนะครับผมดูแล้วผมก็งงมากเลยนะครับผมซึ่งราคามันต่างกันประมาณ 1,000 บาทนะครับผมความแตกต่างของ 2 รุ่นนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะอยู่ด้านฟีเจอร์ล้วนๆเลยนะครับผมสิ่งแรกที่แตกต่างกันเลยนะครับก็คือว่าตัว GTR 2e ตัวนี้นะครับผมไม่มี storage ใดๆไว้ในนี้เลยนะครับผมหมายความว่าคุณไม่สามารถเก็บเพลงอะไรได้เลยเหมือนกับรุ่นพี่อย่าง GTR 2 นั่นเองนะครับผมซึ่งหลายๆท่านนะครับที่ต้องการออกกำลังกายไปด้านนอกนะครับผมแล้วก็ต้องการฟังเพลงไปด้วยเนี่ยแต่ว่าไม่อยากเอามือถือหนักๆออกไปนะครับผมเช่นตัว iPhone 12 Pro Max นะครับผม Note 20 Ultra พวกนี้ออกไปวิ่งกับท่านด้วยเนี่ยตัว GTR 2e ตัวนี้ก็อาจจะไม่ตอบโจทย์ในการใช้งานขนาดนั้นเท่าไหร่นะครับผมถ้าเกิดคุณต้องการจะใช้งานแบบนั้นเนี่ยคุณก็ต้องไปซื้อตัว GTR 2 นะครับผมอีกเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับก็คือเรื่องตัว Wi-Fi นะครับผมซึ่งส่วนตัวแล้วผมมองว่านะครับผมความที่มันเป็น OS แบบปิดแบบนี้นะครับผมมันไม่สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอะไรเพิ่มได้เลยเนี่ย ส่งผลให้นะครับผมมันไม่มีผลอะไรที่ต้องใช้ Wi-Fi ขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับผมในความคิดของผมนะอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับผมที่หลายๆคนสนใจนะครับก็คือฟีเจอร์การรับสายโทรศัพท์ใน SmartWatch นะครับผมซึ่งตัว GTR 2e ตัวนี้ก็ถูกเอาออกไปเหมือนกันนะครับผมอย่างไรก็ดีนะครับส่วนตัวผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรสำหรับผมนะครับผมเหตุผลเป็นเพราะว่านะครับการที่คุณจะต้องรับโทรศัพท์อะไรอย่างนี้นะครับผมคุณก็ต้องมีโทรศัพท์มือถืออยู่ใกล้ๆอยู่แล้วนะครับผมตัว GTR 2e ตัวนี้นะครับผมหรือตัว GTR 2 ซึ่งเป็นรุ่นพี่เองเนี่ยมันไม่ใช่ stand alone นะครับผมที่สามารถรับโทรศัพท์ที่ไหนก็ได้นะครับซึ่งส่วนตัวผมว่าก็เป็นเรื่องดีซะอีกนะครับผมมันก็เป็นการตัด cost ไปในตัวนะครับผมที่เขาลดฟีเจอร์นี้ออกไปนะครับแสดงว่าเขา research มาแล้วนะครับว่าไม่ค่อยมีใครใช้ฟีเจอร์นี้เท่าไหร่นะครับผมอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับซึ่งเป็นฟีเจอร์ใหม่มากๆเลยนะครับก็คือการวัดอุณหภูมินั่นเองนะครับผมซึ่ง จากที่ผมลองมานะครับผมลองวัดไปเนี่ยมันได้ประมาณสัก 30 องศาเซลเซียสนะครับผมซึ่งทาง Amazfit บอกผมว่านะครับผมไอซอฟต์แวร์ตัวนี้เนี่ยมันยังไม่นิ่งเท่าไหร่นะครับผมซอฟต์แวร์ของตัววัดอุณหภูมิตัวนี้นะครับซึ่งมันต้องใช้เวลาสักพักในการแก้ไข bug ต่างๆนะครับผมอย่างไรก็ดีนะครับการวัดอุณหภูมิในช่วงนี้เนี่ยมันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับผมในความคิดของผมนะเหตุผลเป็นเพราะว่านะครับผมหลายๆคนเนี่ยอยู่คอนโดนะครับผมหลายๆคนไปซื้อของนะครับ <laughs> วันๆหนึ่งบางทีวัดกัน 4-5 รอบเป็นอย่างน้อยอยู่แล้วใช่ไหมครับผมคราวนี้เนี่ยส่วนอย่างอื่นเนี่ยครับผมที่ผมไม่ได้พูดมาเนี่ยไม่มีการ downgrade ไม่มีอะไรเลยนะครับผมทั้งหมดเหมือนเดิมหมดเลยนะครับผมเหมือนกับรุ่นพี่นะครับรุ่นพี่ทำได้ยังไงรุ่นน้องก็ทำได้อย่างนั้นนะครับผมซึ่งนะครับอย่างที่ผมพูดไปตลอดนะครับว่าตัว GTR 2e ตัวนี้นะครับผมออกแบบมาสำหรับคนที่ต้องการความเบานะครับผมและการใช้งานง่ายแบบล้วนๆเลยนะครับผมซึ่งแบบนี้เนี่ยมันมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับเรามาพูดเรื่องข้อดีก่อนนะครับผมคือความที่ลูกเล่นมันไม่ได้หวือหวานะครับผมลูกเล่นมันเรียบๆง่ายๆนะครับผมส่งผลให้คุณไม่ต้องมาดูกราฟเยอะนะครับผมหรือเครียดกับตัวเลขเยอะนะครับความที่ GTR 2e ตัวนี้นะครับผมสามารถวัด heart rate ได้ 24 ชั่วโมงนะครับผมวัดความเครียดได้ 24 ชั่วโมงนะครับแล้วก็วัด motion ต่างๆนะครับผมนับก้าวเดินนะครับผมคำนวณแคลอรี่การ burn ต่างๆในชีวิตประจำวันของคุณนะครับผมรวมถึงการนอนที่บอกทุกอย่างเลยด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการหลับลึกหลับตื้นนะครับผมการนอนฝันอะไรเท่าไหร่กี่ชั่วโมงกี่นาทีอะไรเงี้ยบอกได้หมดเลยนะครับผมใช้เวลากว่าจะนอนหลับเท่าไหร่ประมาณนี้ครับซึ่งส่วนตัวผมมองว่านะครับผมแค่นั้นก็สามารถทำให้คุณเนี่ยได้ไอเดียได้แล้วนะครับว่าถ้าเกิดคุณอยากจะมีสุขภาพดีคุณต้องแก้ไขตรงไหนบ้างนะครับผมส่วนข้อเสียที่ตามมาก็คือว่านะครับผมคนที่ซีเรียสนะครับหรือคนที่มี condition ที่จำเป็นต้องให้ใช้ฟีเจอร์ลึกๆนะครับหรือการที่ต้องมอนิเตอร์ตลอดเวลาจริงๆนะครับผมเช่นนะครับตัว GTR 2e ตัวนี้หรือแม้แต่ตัว GTR 2 เองก็ตามเนี่ยมันไม่สามารถมอนิเตอร์การวัดออกซิเจนในเลือด 24 ชั่วโมงได้นะครับผมท่านต้องไปกดให้มันวัดเองแบบ manual นะครับซึ่งมันจะใช้เวลาประมาณสัก30 วินาทีนะครับผมซึ่งถึงแม้นะครับว่ามันจะไม่ accurate แบบ 100% เองก็ตามในการวัดออกซิเจนในเลือดนะครับผมสมมุติว่าคุณใช้เครื่องวัดโดยเฉพาะของเขานะครับผมโดยการวัดตรงนิ้วพวกนี้นะครับผมมันจะได้ประมาณสัก 97% สมมตินะครับผมการที่เราใช้ SmartWatch แบบนี้นะครับผมมันก็จะมี margin ประมาณสัก 1% นะครับผมรุ่น top ๆเองอะไรเงี้ยก็ 1% SmartWatch แบบ Apple Watch นะครับผมGalaxy Watch เนี่ยก็ 1% เหมือนกันนะครับผมซึ่งก็อาจจะหลุดไปประมาณสัก 96% 98% อะไรประมาณนี้นะครับตัว GTR 2e นะครับผมหรือว่าตัว GTR 2 ธรรมดาเนี่ยก็อยู่ใน category นั้นนะครับคือค่อนข้างจะแม่นนะครับผมซึ่งการวัดออกซิเจนตลอดเวลาแบบนี้นะครับผมหลายๆท่านที่เป็นโรคประจำตัวเกี่ยวกับโรคหืดหอบเอยนะครับผมโรคเกี่ยวกับปอดอะไรพวกนี้นะครับก็สามารถ benefit กับอันนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าคุณจะเห็นหมดนะครับผมแต่ว่านะครับถ้าเกิดท่านไม่ได้concern เรื่องนี้นะครับผมหรือไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับโรคประจำตัวพวกนี้นะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรที่ต้องห่วงนะครับผมมันสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับผมอย่างไรก็ดีนะครับอีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะให้มีการอัปเกรดมากๆเลยนะครับก็คือการกดดู stat ต่างๆนะครับผมเวลาที่คุณนอนในตัวนาฬิกาได้เลยนะครับผมเหตุผลเป็นเพราะว่านะครับผมตื่นมาเนี่ยผมจะได้ดูเลยนะครับผมไม่จำเป็นต้องไปเข้าแอปอีกทีในโทรศัพท์นะครับซึ่งอย่างที่ผมเคยพูดไปนะครับว่าการปรับแต่งเชิงลึกนะครับไม่ว่าจะเป็นการให้มันวัด heart rate ทุกๆ 30 วิทุกๆ 20 วิพวกนี้นะครับผมให้มันวัดนู่นนี่นั่นในตามความถี่ที่คุณต้องการเนี่ยคุณต้องเข้าไปในแอปของเขานะครับผมคุณไม่สามารถใช้ใน SmartWatch ของคุณได้นะครับผมซึ่งผมมองว่ามันทำให้การเซตอะไรต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับผมอยากให้เขาเซตในข้อมือให้เสร็จๆไปเลยนะครับผมง่ายๆสบายๆแบบนี้นะครับซึ่งผมมองว่าอาจจะเป็นตัวหน้านะครับผมคราวนี้นะครับผมเรามาพูดเรื่องแบตเตอรี่กันบ้างนะครับซึ่งเป็น killer feature อันหนึ่งของ GTR 2e ตัวนี้เลยนะครับผมถ้าที่ผมใช้งานมาทั้งหมดทั้งปวงนะครับผมแบบเปิดสุดทุกอย่างเลยนะครับผมมอนิเตอร์ทั้งความเครียดเอ่ย หัวใจเอยการเดินการอะไรต่างๆเนี่ยครับผมมันจะเสียแบตเฉลี่ยประมาณ 5%ต่อวันนะครับผมส่วนตัวแล้วผมปรับ brightness ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเหตุผลเป็นเพราะว่าผมอยู่แต่ในบ้านอะไรพวกนี้นะครับผมไม่ได้ออกไปเล่น outdoor นะครับผมไม่ได้ออกไปข้างนอกเลยนะครับผมอยู่แต่ในบ้านพวกนี้นะครับผมซึ่งถ้าคำนวณออกมาแล้วเนี่ยมันสามารถใช้งานได้รัวๆเลยนะครับผมเกือบ1เดือนเต็มๆนะครับมอนิเตอร์ทุกอย่างเท่าที่มันจะเป็นไปได้แล้วนะครับผมวัดทุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่มันทำได้เลยพวกนี้นะครับผมเอาละครับผมคราวนี้เรามาพูดถึงแอปของเขาบ้างนะครับผมแอปของเขานี่ชื่อว่า Zepp นะครับผมเป็นรูป sigma แบบนี้นะครับกดเข้าไปปุ๊บแบบนี้นะครับมันก็จะมี information ทุกอย่างเลยนะครับว่าคุณเดินไปทั้งหมดกี่ก้าวแล้วนะครับผมคุณ burn ไปเท่าไหร่อะไรพวกนี้ครับถ้าเกิดคุณต้องการจะมี information มากขึ้นนะครับสมมติว่าผมอยากจะเดินดูว่าผมเดินไปกี่ก้าวอะไรพวกนี้นะครับผมปุ๊บกดเข้าไปแบบนี้นะครับผมให้ดูของเมื่อวานแล้วกันนะครับผมมันก็จะโชว์เป็นเวลาเลยนะครับว่าในช่วงเวลานี้คุณเดินไปกี่ก้าวนะครับผมทั้งนั้นที่ผมอยู่บ้านทั้งวันเนี่ยผมก็เดินไปประมาณ 1,500 ก้าวนะครับผม จะเดินหนักๆเนี่ยช่วงประมาณสัก2-3 ทุ่มนะครับผมก็เนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นกราฟเลยนะครับผมมันจะบอกว่า burn แคลอรี่ไปทั้งหมดเนี่ย42นะครับผมระยะทางทั้งหมดเนี่ยเดินไป 1.03 กิโลเมตรอะไรประมาณนี้นะครับผม average คุณเดินอะไรบ้างเดินยังไงเท่าไหร่นะครับผมทั้งเป็นต่ออาทิตย์แล้วก็ต่อเดือนอะไรพวกนี้นะครับผมมีครบเลยนะครับอ่ะต่อไปนะครับผมมันก็จะเป็น heart rate ตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปปุ๊บแบบนี้นะครับอย่างเช่นตอนนี้นะครับผมมันก็วัดได้ประมาณ 75 beat per minute นะครับผมผมให้ดูของเมื่อวานแล้วกันนะครับจะได้เห็นกราฟดีขึ้นนะครับผมวันนี้เนี่ยมันเห็นไหมครับผมตั้งแต่6โมงเช้านะครับผมนอนประมาณสัก7โมงนะครับผม heart rate เนี่ยก็จะแบบนิ่งๆเลยนะครับผมไม่มีขึ้นลงบ่อยขนาดนั้นนะครับค่อนข้างจะละเอียดมากเลยนะครับผมมันขึ้นมาเป็นกราฟเป็นเวลาเลยนะครับผมเช่นตอนประมาณ6โมงเนี่ย heart rate มันค่อนข้างขึ้นสูงนิดนึงนะครับเพราะว่าผมเดินไปนู่นไปนี่นะครับผมกำลังจะไปกินข้าวอะไรก็ว่าไปนะครับอย่างที่ผมว่าไปนะครับว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนชอบดูอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับผมอยากจะ monitor heart rate ตัวเองเนี่ยอันนี้ก็เรียกว่าค่อนข้างจะครบนะครับผมอ่ะออกมาต่อไปนะครับผมเป็น stress บ้างนะครับก็คือความเครียดนั่นเองนะครับผมช่วงเวลาตอนนี้เนี่ยมันประมาณตี 2:30ใช่ไหมครับผมมันก็จะบอกว่าเออตอนนี้ stress คุณเนี่ยประมาณ 49 นะอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งมันก็จะอยู่ในช่วงแบบ mid ๆนะครับผมอ่ะผมให้ดูของเมื่อวานแล้วกันนะครับเนี่ยมันจะขึ้นมาครบเลยนะครับผมกราฟมันจะชัดมากนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยของเมื่อวานเนี่ยมันจะเป็น stress แบบว่า relax ซะส่วนใหญ่นะครับผมจะมีแบบว่าขึ้นมาสูงๆเนี่ยช่วงประมาณสัก ทุ่มหนึ่ง2ทุ่มประมาณนี้นะครับผมหรือว่าก็ช่วงแบบประมาณ3โมงอย่างเงี้ยนะครับผมเป็นช่วงที่ผมอ่านหนังสือนะครับผมเป็นช่วงที่ผมทำงานอยู่พวกนี้นะครับมันก็จะขึ้นมาระดับหนึ่งเลยนะครับมันก็จะบอกคุณนะครับว่ามัน ในเปอร์เซ็นต์ทั้งวันของคุณเนี่ย relax เท่าไหร่นะครับผม mid เท่าไหร่นะครับครบเลยนะครับผมมันจะให้คุณได้ไอเดียนะครับว่าตอนไหนที่คุณเครียดบ้างนะครับเพราะหลายๆคนเนี่ยเวลาตอนที่คุณเครียดนะครับคุณไม่รู้สึกตัวนะครับผมคุณไม่รู้ตัวว่าคุณเครียดอยู่ประมาณนี้นะครับผมมันก็จะสามารถบอกคุณได้นะครับว่าในช่วงเวลานั้นของวันเนี่ยคุณเครียดอยู่นะครับผมอ่ะออกมาแบบนี้นะครับผมคราวนี้เนี่ยเรามาดู sleep กันบ้างนะครับผมอ่ะอันนี้นะครับผม sleep score ปุ๊บแบบนี้นะครับ อันตอนนี้เป็นของเมื่อวานนี้นะครับผมที่ผมนอนเนาะจะสังเกตเห็นว่านะครับผมนอนประมาณสัก7โมงเช้าเลยนะครับผมสีน้ำเงินเนี่ยเริ่มที่7โมงเช้านะครับก็คือ light sleep นั่นเองนะครับ light sleep นี่ก็หมายความว่านะครับผมก็หลับไม่ได้สนิทขนาดนั้นนะครับผมมีคนมาปลุกก็ตื่นพวกนี้นะครับสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยอยากจะ achieve มากๆเลยนะครับก็คือตัว deep sleep นะครับก็คือว่าหลับลึกเลยนะครับผมแบบปลุกไม่ตื่นพวกนี้นะครับมันก็จะ deep sleep ช่วงแรกๆเท่านั้นเองนะครับผมมันจะหลับลึกช่วงแรกๆนะครับช่วงประมาณสัก เกือบจะเที่ยงนะครับผม10โมงพวกนี้ก็จะเป็น light sleep ทั้งหมดเลยนะครับผมจะสังเกตเห็นกราฟตรงนี้เลยนะครับก็จะโชว์ว่านะครับผมคุณเกิดอะไรขึ้นบ้างในตอนที่คุณนอนนะครับผมเหมาะคนที่ต้องการจะดูนะครับว่านอนจริงไหมนะครับผมนอนแล้วเป็นยังไงบ้างพวกนี้นะครับผม อย่างเช่นตอนนี้ผมเนี่ยปกติแล้วผม deep sleep เยอะนะครับ แต่ว่าวันนี้ทำไมไม่รู้ deep sleep น้อยเหมือนกันนะครับผมนอนไปทั้งหมดเนี่ย5ชั่วโมง 34 นาทีนะครับผมคราวนี้นะครับผมอยากให้ทุกท่านดู setting นิดนึงนะครับผมกดเข้าไปในโปรไฟล์แบบนี้นะครับผมแล้วก็มันจะโชว์เลยนะครับว่า device ของคุณมีอันไหนบ้างนะครับผมมีทั้ง GTR 2 ธรรมดาแล้วก็ 2E เลยนะครับผมอ่ะกดเข้าไปแบบนี้นะครับผมมันก็จะเด้งมานะครับว่า GTR 2E ตอนนี้แบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่ไอ้พวกนี้นะครับผมอ่ะคราวนี้เนี่ยมาถึงเรื่องที่ผมพูดถึงบ้างนะครับว่าผมอยากให้เขาอัปเกรดมานะครับผมอยากให้เขามีการอัปเดตนิดๆหน่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับว่าผมจะได้ไม่ต้องมานั่งเซตในนี้นะครับผมไม่จำเป็นต้องมานั่งเซตในโทรศัพท์อีกต่อไปแล้วนะครับก็คืออันนี้นะครับผม Health Monitoring นะครับผมปุ๊บกดเข้าไปแบบนี้นะครับมันก็จะบอกคุณเลยนะครับว่า method คุณออกมาเป็นยังไงนะครับผม Automatic Heart Rate Detection ต่างๆ พวกนี้นะครับผม Activity Detection นะครับผม Heart Rate Alert นะครับ Sleep Breathing Quality All Day Pressure Monitoring เนี่ยพวกเนี้ยไอ้ setting พวกนี้เนี่ยคุณไม่สามารถเซตในตัว Smart Watch เองได้นะครับผมคุณไม่สามารถเซตใน GTR 2e ตัวนี้ได้นะครับคุณต้องมาเซตในแอปอะไรพวกนี้นะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยมันก็ไม่ได้เปิดไว้ทั้งหมดนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณซื้อไปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะผมแนะนำให้คุณกดเข้ามาในแอปก่อนนะครับผมแล้วคุณก็มาเปิดพวกนี้ครบนะครับdetection frequency อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าจะให้มันวัดทุกๆเท่าไหร่พวกนี้นะครับ ให้วัด heart rate ทุกๆ 10 นาทีอะไรประมาณนี้ครับพอเวลาคุณกดเข้าไปเนี่ยก็จะบอกเลยนะครับทุกๆ 1 นาทีก็ได้ทุกๆ 5 นาทีก็ได้พวกนี้นะครับยิ่งคุณไป 1 นาทีนะครับยิ่งคุณให้มันทำถี่เท่าไหร่เนี่ยมันก็จะยิ่งกินแบตมากขึ้นเท่านั้นนะครับแต่ส่วนตัวแล้วผมมองว่า 10 นาทีเนี่ยก็พอแล้วนะครับเพราะว่าไอ้10 นาทีเนี่ยพอคุณเซตไปนะครับคุณจะสามารถ setting ต่างๆเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับผมเช่น ถ้าเกิดคุณเซต10 นาทีปุ๊บนะครับผมคุณจะสามารถเปิดไอตัว all day pressure monitoring นี้ได้นะครับผมนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมผมเซต10 นาทีนะครับก็เรียกว่ามันก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับคุณสามารถเซต customize ต่างๆ ได้ในนี้เลยนะครับผมแต่ว่าไม่สามารถทำได้ใน smart watch นะครับผมก็ต้องรออัปเกรดอีกทีหนึ่งนะครับผมอ่ะออกมานะครับผมมันก็จะมีทั้ง watch setting นะครับผมอันนี้เนี่ยมันมีอยู่ใน smart watch อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น display brightness นะครับผม band location นะครับคุณสามารถเลือกได้ว่าคุณใส่ข้างซ้ายหรือข้างขวานะครับมันจะได้แบบค่อนข้างจะ accurate นะครับผมเวลาที่คุณออกกำลังกายต่างๆนะครับผม